เผ็ดมันบันเทิง เผ็ดมันบันเทิงวันนี้ เปิดแชทไลน์ดาราเลิกกัน เหยียดเพื่อนแฟนเก่าคนละเกรด ดาราเจอเมาส์คลั่งผอม แบบนี้สวยกำลังดี หรือผอมเกินไปเขื่อน K-OTIC นำทีมอินฟลูเอนเซอร์ส่งพลังบวกด้วยเพลงภาวะรอ Like พบกับความเผ็ดมันวันนี้กับจ๊ะจ๋า พริมรตาและปอ อรรณพในเผ็ดมันบันเทิง
นี่นี่ นี่ได้ได้
ซ้อม ซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวาน
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
เผ็ดมัน
เพชรมัน
บันเทิ
บันเทิง
ง
อ๋อไม่ห้ามกันเลยเหรอ
ไม่ห้ามชอบ
อ๋อนี่เวลาจะหมดอยู่แล้ว
<laughs> ชอบเพราะว่าเป็นแฟนนางงามด้วยแล้วก็ชอบลีลาการ present แบบนี้
อ๋อนี่เราเต้นกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วเมื่อวานพอปอเต้นพี่ก็ไปฝึกบ้าง
ครับ เอาเหรอ
ได้แค่ครึ่งบนพอยืนปุ๊บไม่ได้เลย
อ่าดีแล้วครับ
อ้าว
ดูจากเมื่อวานก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไปพูดเรื่องอื่นดีกว่าวันนี้มาเล่าวันก่อนเราเห็นเพจเจ๊มอยร้อยแปด
<laughs> ใช่ค่ะ เออ
เขาลงว่าเรื่องของดาราคู่หนึ่งนะครับที่เลิกกันเพื่อนมีเอี่ยวในความสัมพันธ์ไหมอันนี้กูไม่รู้แต่ที่รู้ๆถ้าจะเลิกกันแล้วเหยียดเพื่อนแฟนเก่าว่าคนละเกรดกับตัวเองมันไม่น่ารักเลยแม่
เออ นี่
เนี่ยหลายหลายวันมาแล้วนะ
จะบอกว่าโพสต์นี้ของเจ๊มอยนะคะคุณผู้ชม
คนก็มาเดาเยอะนะ
เยอะๆเลยแต่วันนี้ค่ะรายการเผ็ดมันบันเทิงของเรา เป็นเทปที่จะภูมิใจมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะเปิดแชทไลน์เลย
พี่จ๋าไปได้มาจากไหนเนี่ย
นี่มันต้องมีนี่ใครนี่ใคร
อ๋อใครอ่ะ
ไหนถามถ้ารู้จะถามไหม
ใครเออไม่คือ
เราจะเปิดแชทไลน์ที่เป็นการยืนยันว่าการเหยียดมีจริงในรายการนี้รายการแรก
ครับ
เวลานี้เวลาแรก
อืม
ใช่
อ่ะเตรียมจับตาดูจ้องมาที่จอตอนนี้นะครับผมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แชทเนี้ยเออไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราไปดูแชทกันก่อนดีกว่าเปิดรายการมาด้วยแชทนี้เลยค่ะ
ครับ
นี่
อ่ะ
เพื่อนหนูแบบบอกว่าดีแล้วที่หลุดมาได้
อ่า
สังคมเขาตืด มากคนละเกรดกับเรามาก
อ่า
มารยาทไม่มี
อ่า
หนูเข้าไปเม้นก็ทำเมิน
อ่า
มารยาทการให้เกียรติคนอื่นไม่มีคือเกรดต่ำมาก
อ่า
แล้วเพื่อนก็ไม่เตือนเลยนะว่าการทำแบบนี้มันทุเรศ
อ๋อ
ดูไม่โตสมองคิดไม่ได้เหรอโพสหาอะไรเอาเท่ว่าตัวเองรู้ดีอยากด่ามาก แล้วมันทำให้รู้ว่า สังคมเขาคนละเกรดกับเราเลย การกระทำต่างๆ
ดูชีพมากๆดูถูกอะไร
ดู cheap นี่คือดูดูดูอ๋อ cheap คือไม่แพง
ชีพคือไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าแบบชิปเดลไง ฉันก็คิดไปถึงชิปเดลนี่แหละ
เอออันนี้คือแชทที่
นี่คือแชท
ที่ทีมเราได้มา <laughs> เนี่ย
<laughs> แหมพูดรวมฉันนะที
ไม่อยากพ่วงเลยไม่อยากพ่วงเลย
<laughs>
แต่เราไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครอ่ะ
คือฉันต้องระวังมากเพราะว่าฉันหลุดเก่ง
เออไม่หรอกอันนี้คือ แสดงว่าคนที่เนี่ยคือพอ คำในแชทเนี่ย
ค่ะ
มันจะอยู่ฝั่งซ้ายของแชทแสดงว่าคนที่คุยด้วยนี่แหละเป็นคนปล่อยมา
คนที่คุยเนี่ยเป็นคนปล่อยคือคุณผู้ชมคนที่พิมพ์อะไรยาวๆเนี่ยก็คือเป็นดาราคนที่เลิกกับแฟนนะตามที่บอกนะ
อ่า ใช่ ครับ
ดาราคนนี้เนี่ยก็เป็นระดับนางเอก
อืม
อายุเท่าไหร่ไม่รู้รุ่นไหนไม่รู้
ครับ
แต่เป็นระดับนางเอกแล้วก็
อืม
ภายนอกเนี่ยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ friendly มากๆนะคะเป็นคนที่หนุ่มๆหลายคนเนี่ยหมายปอง
อืม ครับ
นะคะ keyword คือ
คือ
เพิ่งเลิกกับแฟนเก่า ไปเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
แฟนเก่าเนี่ยก็เป็นผลงานเออเป็นดาราเหมือนกัน
อยู่ในวงการเหมือนกัน
อยู่ในวงการเหมือนกันเป็นดาราแต่ว่าผลงานอาจจะยังน้อยเป็นนิดน้อยน้อยน้อยหน่อย
อืมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นคู่ที่อยู่ใน
แอบ
list ที่เพจเจ๊มอยร้อยแปดเขาลงไว้แล้วก็มีคนมาเดาอะไรอย่างงี้ด้วย
ที่คนมาเดาแล้วพิมพ์พิมพ์ใช่ไหมที่บอกว่าเลิกเงียบแล้วคือใบ้ว่าเป็นตัวอักษรอะไรอะไรใช่ไหม
ครับ
ก็อยู่ในเพจนั่นแหละเจ๊มอยอ่ะแต่ทีนี้เจ๊มอยเขาเหมือนเขาคงไปรู้อะไรมาแล้วเขาก็มาเกริ่นแล้วคนก็มาเดาแต่เผ็ดมันบันเทิง
เจ๊มอยนี่ไปอยู่ เจ๊มอยนี่คือใครไปอยู่ใต้เตียงชาวบ้านเขาเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย
ฉันว่าเจ๊มอยตอนนี้อยู่ปารีส
เหรอ
นางรู้ทุกอย่างเธอรู้ทุกเรื่องทุกวงการงงมากแล้วก็เป็น เป็นเมียคนนั้นคนนู้นเต็มไปหมดอ่ะ เออ เนี่ยบางครั้งก็ชมบางครั้งก็ด่าคือเจ๊มอยนี่เหมือนเป็นไบโพล่านิดนึงดูทรง
แต่อืม แต่จากแชทเนี่ยผมว่าน่าจะมีความรู้สึกเหมือนอ่ะเวลาเลิกกันบางทีมันอาจจะ
เออ
มีเหตุผลไงแล้วก็คือด้วยความที่อย่างที่เขาบอกอะถ้าเพื่อนไม่น่ารักกับเราเราก็โมโหได้เหมือนกันอะ
อ่าฮะ แสดงว่าคนที่นางเอกคนนี้คุยด้วยเนี่ยคือคนที่แคปมาเนี่ยนางเอกคนนี้ต้องไว้ใจ นะเธอดูสิการที่
อาจจะเป็นเพื่อนกับคนนี้หรือเปล่า
คือพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ
ระบายอะเหมือนระบายความรู้สึก
ระบายแล้วก็เล่าหมดเลยนะแล้วพูดแบบไม่มีแอปไม่มีกั๊กคือพูดเลยอะว่า มันรู้สึกยังไงอะไรยังไงแล้วก็มีคำแบบที่เป็นไม่ค่อยสุภาพซึ่งเป็นเหมือนคำที่ใช้กับเพื่อนด้วยกันเองอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแต่พอเป็นแบบนี้แสดงว่า สองคนนี้ต้องสนิท
ใช่แล้วก็ดูจากเวลาในการแชทอะผมว่าเป็นการพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็ระบาย
เออ
ระบายว่าแบบเออไม่ชอบเลยแบบโมโหอยู่แล้วก็แบบกำลังพิมพ์ความรู้สึกอย่างเงี้ย
เพราะว่ารัวเนาะ ใช่รัวมากเลยตื้อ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 แบบเนี่ยบ่ายสองบ่ายบ่ายโมงอ่ะแชทล่างอ่ะคือก่อนบ่ายโมงสิบห้าขึ้นมาก่อนเนี่ยมารยาทไม่มีเข้าไปเม้นก็ทำเมินมารยาทแล้วคือแทนตัวเองว่าหนู
อืม
แสดงว่าต้องคุยกับคนที่อายุมากกว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ ที่ไว้ใจและ และมีความเพื่อนรุ่นพี่คนนี้ต้องรู้จักกับทั้งตัวดาราคนนี้แล้วก็แฟนด้วย
อ่าแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นคงไม่แคปออกมาตอนนี้มันมองได้สองประเด็นคือหนึ่งคือ
ใช่
กลายเป็นว่าดาราไว้ใจคนนี้แต่คนเนี้ยดันเอาแชทเนี้ยปล่อยออกมา
ใช่ แชทมาเปิด แชทมา
และอีกประเด็นหนึ่งคือก็คือคนก็ไปโฟกัสในเรื่องของอ่าการพูดถึงเพื่อนของแฟนเก่าที่แบบในทางที่ไม่ดีบอกว่าคนละเกรดต่างๆอาจจะดูเหมือนมี่การเหยียดกันอะไรเงี้ย
เออ เออ ใช ใช่ก็ตัวละครก็จะคือมีดาราแฟนเก่าเพื่อนแฟนเก่าที่เคยไปโพสต์นู่นนี่นั่นแล้วก็คนที่แคปมา
ครับ อืม
นั่นแหละคุณผู้ชมเนี่ยก็
นะ
เป็นเรื่องที่เล่ากันหนุกๆนิทานบันเทิง
อืม
นะคะ เจตนาเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกัน
ว่า
ว่าคืออะไร ว่าคืออะไรกับการที่แคปมาปล่อยแสดงว่า วิเคราะห์ต่อนะ
อ่า
เพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้คงมองว่าเนี่ยคนนี้ก็พูด
หรืองี้หรือเปล่าสมมติ พี่จ๋ามาระบายกับผมใช่ไหมผมเห็นปั๊บ
เออ
เออแล้วก็แคปส่งไปเนี่ย ดาราคนนี้เขาไม่พอใจนะทำไมเอาเขาไปแบบโพสต์ลงโซเชียลแบบนั้นทำไมไม่แบบอ่าคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เห็นว่าแบบเออ
เขาอึดอัดอั้นตันใจ
อึดอัดนะเออแบบไปเคลียร์กันไหมไปขอโทษกันไหมแล้วบางทีมันอาจจะแบบหลุดออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าต้องส่งเยอะ ส่งเยอะเพราะว่ามันมันหลุดมาถึงเราได้อะ แปลว่าสื่ออื่นก็ต้องมีแต่แค่เผ็ดมันส์บันเทิงเปิดที่แรกนะคะคุณผู้ชม
ที่แรกนะจ๊ะ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับจ้าจ๋าด้วยเพราะจ้าจ๋าไม่หลุดเลยจ้าจ๋าเก็บความลับได้ดีมาก
เมื่อกี้ในหัวผมรันมากเลยนะเนี่ย คำพูดต้องโอเคโอเค
จ้าจ๋า top form แล้วนะคะว่าจ้าจ๋าไม่หลุดเลยว่าชื่ออะไรเป็นน้องหรือเป็นพี่อ้าภูมิใจ
ไม่ทันละ
ต้องเรียนรู้อ่ะไปคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่านี่อารมณ์ดี
อ๋อโอเค อ่ะ เอออีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับผมก็คือ
ของหมวย
หมวย
เออ
พี่หมวยของเราหรือพี่เขื่อน K-OTIC นะครับนำทีมนะครับ
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว ส่งพลังบวกนะครับ
อ่า
ด้วยเพลงภาวะรอ Like นะครับผมนี่ไง่
นี
นำทีมอินฟลูเอนเซอร์ระดับท็อปเนี่ยกำลังเป็นกระแสกันแต่ละคนเนี่ยมาร่วมจอยความเป็นตัวของตัวเองกันนะฮะ นี่น่ารักไหม
เธอ คือฉันรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะน้องเขื่อนหรือเขื่อน K-OTIC หรือน้องหมวยของพวกเราเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสุข
อืม อืม
มากๆแล้วเขาก็นำสิ่งที่เขามีความสุขอะเนี่ยไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับอินฟลูเอนเซอร์ของเขาอะ
อืมจริงๆเพลงนี้ทำนองอ่ะเราจะเคยได้ยินมาแล้วก็คือเพลงอ่าภาวะโลกเลิฟตอนนั้นเป็นของ
ค่ะ ค่ะ
Seven Day กามิกาเซ่นั่นเองนะครับแล้วก็จำได้เลยผมยังจำได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ ใช่ นี่ ตอนนั้นแย่งกันใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะว่าจะเป็นสีอะไรกันดี
อืม
แล้วคือทุกคนก็เป็นเป็นสีเขียวกันหมด
อืมทำไมอ่ะ
เพราะว่าชอบ
อ่าน่ารักอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วก็ตอนนี้คือเขื่อนเขาก็ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาใหม่นะครับผม
ใช
ส่วนเพื่อ่นๆไม่ว่าจะเป็นพี่ปาร์ตี้ที่เป็นนักพากย์ฟิลกู๊ด่
ใช
พี่ไฮไฮโซนะครับ
ใช่
พี่ตั้มนะครับพี่ใหม่พี่อาร์ตพี่หนุ่ม Powerpuff Gay
โทมัสทอมที่ ค่ะ ใช
อ่ามาร่วมทำเพลงนี้กันนะครับ
่
โปรเจกต์พิเศษอันนี้ชื่อว่า Seven Days Seven Gifts Project นั่นเองนะครับผม
นี
พี่เขื่อนเขาก็
่
happy นะโปรเจกต์นี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อมาตลอดอะเนาะว่าแบบเออ
ค่ะ
happy กับสิ่งที่ตัวเองเป็นแบบความหลากหลายไม่ว่าสีไหนวันไหนก็มีความสวยงามในตัวของเรานะครับ
ใช่แล้วเนี่ยมันคือ beauty standard
อืม
ของทุกคนคือทุกคนมีความสวยหมดไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร
อืม
เป็นคนแบบไหนถ้าทุกคนแบบ เป็นมีความสุขแล้วก็อยากจะส่งความสุขให้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูในช่วงซัมเมอร์นี้มากๆแล้วดูดิ
เนี่ย พี่หมวยเขาก็
ฉันชอบมากเลยอ่ะ
พี่หมวยหรือพี่เขื่อนเนี่ยนะครับเขาก็อยากให้โปรเจกต์นี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนให้เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็น
ค่ะ
ทำสิ่งที่เราอยากทำเคารพความคิดของตัวเองนะครับ
เออ
แล้วก็ผู้อื่นเหมือนที่พี่หมวยแล้วก็พี่ๆทุกคนในโปรเจกต์นี้ได้เป็นตัวของตัวเองในเพลงนี้แล้วก็มาจอยกัน
ฉันชอบมากฉัน joy มากจริงๆ
อืม
คือดูแล้วแบบ joy มากแล้วรู้ไหมว่า พอดูคลิปนี้นะรู้สึกว่าโลกมันสดใสมีความสุขอะ
อืม
อยากทำอะไรก็ทำ
ครับ
อยากเป็นอะไรก็เป็นอย่าเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยดูสินี่คือเขามีความสุขเราจะไปเดือดร้อนเขาทำไม
อืม อ่า
เนาะ
นะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันกับโปรเจกต์นี้
ป้า ใช่แล้วค่ะ นี่แหละต่อเนื่องกันเลยค่ะเรื่องต่อไปนะคะหลายคนบอกว่าเวลา beauty standard ดาราผู้หญิงเนี่ยถ้าอยากจะสวยอยากจะดูแบบใส่ชุดสวยดูดีหุ่นดีนี่คือต้องผอม
อืม
อ๋อทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าถ้าอยากจะสวยแปลว่าฉันจะต้องผอมไปพยายามสรรหาวิธีต่างๆงดแป้งงดน้ำอัดลมกินยาลดความอ้วนออกกำลังกายคือหลายอย่างมาก
ซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้เขาก็รณรงค์กันมาสักพักใหญ่ๆหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
คือเอาที่แบบเราสุขภาพดีอ่ะดีที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องว่าจะต้องผอมหรือต้องอวบต้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แต่ว่ามันก็ยังมีหลายๆคนที่แบบเวลาเห็นดาราโพสต์อ่ะ
ค่ะ
ก็ไปแบบแสดงความคิดเห็นว่าผอมเกินไปนะแบบเนี้ยคลั่งผอมหรือเปล่า
เออ พี่ พี่บุ๋มปนัดดาเป็นเคยพูดเลยว่า
อ่า
คิดว่าการผอมแล้วสวยเหรอ
อ่า
เออ
ไม่เกี่ยวกับการผอมการ
ไม่เกี่ยวเธอดูบุ๋มปนัดดาสวยไหมล่ะ
อวบการอะไรทั้งสิ้น อืมสวย
สวยนะเขาดูแลตัวเองผิวพงผิวพรรณดีก็คือเราสามารถสวยได้ในหุ่นของเราไม่ว่าเนี่ยมี
อืม อ่า
Real Size Beauty
อ่า
ใช่ไหมก็มีหลายอย่างทีนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าวงการบันเทิงของเราเนี่ยแหมหลายคนเนี่ย
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบเออผอมเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคคลั่งผอมหรือเปล่า
ใช่มีใครบ้างไปดูกันค่ะ
อืม
ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ก็มีเหล่าซุปตาสาวหลายคนถูกจับผิดเรื่องรูปร่างแบบนี้สวยกำลังดีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือผอมเกินไปหน้าอยู่กันหลายคนทีเดียวจ้า จนถูกมองว่าเป็นโรคคลั่งผอมหรือเปล่านะ ดาราหลายต่อหลายคนก็ออกมาปฏิเสธนะจ๊ะ แบบนี้สวยกำลังดีหรือว่าผอมเกินไปเอาเป็นว่าวันนี้เผ็ดมันบันเทิงนี้ได้รวบรวมเหล่าซุปตาที่ถูกเมาว่าคลั่งผอมถึงแม้ว่าจะผอมแต่ก็ยัง firm อยู่มาให้ดูกันด้วยจ้า เริ่มกันที่สาวใหม่ดาวิกาหลังจากที่ออกทริปเที่ยวทะเลเรียกว่างานนี้มีคอลเลกชันชุดว่ายน้ำปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ชุ่มชื่นหัวใจอยู่ไม่น้อยนะจ๊ะโดยเฉพาะชุดว่ายน้ำลายตารางสีเขียวพาสเทลนี้อวดรูปร่างตั้งแต่ไหล่หลังเอวคอดยาวไปถึงต้นขาเรียวๆเลยเรียกว่าเพื่อนๆในวงการนี้แห่กดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆแต่ทว่าก็ยังคงมีหลายคนนี้แอบเป็นห่วงเรื่องรูปร่างของสาวใหม่อยู่ไม่น้อยนะคะว่าแบบนี้จะถูกมองว่าผอมเกินไปไหมนะ จะเป็นโรคคลั่งผอมหรือเปล่าควรจะเพิ่มน้ำหนักให้มากกว่านี้น่าจะเป็นผลดีต่อร่างกายนะจ๊ะแต่ก็ยังมีบางส่วนเข้ามาให้กำลังใจนะคะว่าหุ่นลีนแบบนี้ โดนทักนั่นก็คือหนึ่งในพิธีกรเผ็ดมันบันเทิงอย่างแพท ณปภาจนเคยโดนแซวนะคะว่าผอมแล้วสวยหรอบ้างก็ว่าเป็นโรคคลั่งผอมเข้าอีกคนเจ้าตัวเนี่ยเคยบอกนะคะว่าเป็นคนกลัวอ้วนเพราะถ้ารู้สึกอ้วนเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรีบลดทันทีแบบนี้ล่ะค่ะ แฟนๆถึงได้แอบห่วงแอบห่วงคุณแม่แพทอยู่เสมอ ส่วนสาวพีคพัสยาด้วยความที่เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วเลยทำให้เจ้าตัวนี้ถูกพูดถึงเรื่องรูปร่างอยู่บ่อยๆซึ่งเธอก็ยืนยันนอนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นพวกเสพติดความผอมแต่อย่างใดจ้า และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเหล่าซุปตาที่ถูกเมานะคะว่าคลั่งผอมเอาเป็นว่ารูปร่างแบบไหนจะสวยกำลังดีก็ขึ้นอยู่ที่มุมมองแต่ยังไงยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
โอ้ย
ตะลึงตะลึงตะลึง ไม่สวยผมมองไงก็ทุกคนก็สวยหมดอ่ะ
ใช่คือแต่ว่าอย่างนี้นะมันขึ้นอยู่กับหุ่นของคนนั้นบางคนเนี่ยกินยังไงก็ไม่อ้วน
เขาเรียกว่าโครงสร้างรวมถึงอ่าพฤติกรรมของแต่ละคนที่เป็นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่บางคนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องมันก็เป็นกล้ามเนื้อไม่ไม่มีไขมัน
หรือไม่เรื่องของเมตาบอลิซึมระบบเผาผลาญแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้ต้องย้ำเลย
ค่ะ ใช่
ไม่ว่าแบบผมว่าเวลาเรามองใครอ่ะก็อย่าเพิ่งตัดสินว่าแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้ามันไม่เข้าตาเราอะไรเงี้ยผอมเกินไปไหมหรือแบบไม่ควรแบบนี้เอาเป็นว่าเอาที่แต่ละคนมีความสุขดีกว่า
จะไม่สวย เออ ค่ะ ใช่
ผมว่าคนคนเราตอนเนี้ยที่กำลังรณรงค์กันอะ
ค่ะ
happy เป็นตัวของตัวเองจะผอมจะอ้วนจะรูปร่างแบบไหนก็ต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นนะครับที่สำคัญคือ
ค่ะ ใช่แล้ว
สุขภาพดีอันเนี้ยสำคัญที่สุด
ใช่สุขภาพกายดีสุขภาพใจต้องดีด้วย
อืม
นะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะร้อนกายได้แต่อย่าร้อนใจ
อืม
อันนี้คือ keyword ของเรา
ต้องครับ
ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าคนบันเทิงเนี่ยเขามีแคปชั่นอะไรเด็ดๆหรือมีประโยคเด็ดๆสำหรับฤดูร้อนกันหรือเปล่า
ครับ
นะปอก่อนเลยไหมปอ
ผมเหรอเดี๋ยวไปดูดาราเขาก่อนดีกว่าขอคิดแป๊บหนึ่งครับ
อ่ะเอ้ย <laughs>
<laughs> ไปดูดาราก่อน
ได้ค่ะไปดูกันค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอกอีแป้นจะแตกแดดร้อนแสนสาหัสมองไปทางไหนก็เห็นแต่คนบ่นว่าร้อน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 แล้วก็ร้อนอยู่นั่นแหละ อันที่จริงจะบอกว่าสิ้นเมษาหน้าร้อนก็คงจะไม่ใช่แล้วนะจ๊ะเพราะประเทศไทยของเราเนี่ยก็ร้อนทั้งปีนั่นแหละแต่หน้าร้อนจะร้อนมากกว่าปกติก็เท่านั้นเองใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้เผ็ดมันส์บันเทิงขอดับร้อนส่งท้ายเมษาหน้าร้อนด้วยแคปชั่นเด็ดๆท้าแดดที่กำลังแผดเผาอยู่ณขณะนี้จากเหล่าซุปตามาฝากกันดีกว่าจ้า
โดนแดดเธอจะร้อน แต่ถ้าโดนเราอ้อน เธอจะรัก เออ เมียวเมียว บอกคนที่ดูอยู่
ถ้าเธอไม่ชอบหน้าร้อนน่ะมาชอบหน้าเราก็ได้นะ นี่ได้ไหม เออทำไมถึงชอบอันนี้เรื่องอันนี้ ก็เราน่ารักไงก็อยากให้เขามาชอบหน้าเรา
ประเทศไทยเนาะเจอแต่ความร้อนอะเมื่อไหร่จะเธอเธออ้อนบ้างนะเอ้ย ก็มีบ้างก็ดีไหมอะเออมันน่าจะกระชุ่มกระชวยไหมอะ
จะหน้าร้อนหรือหน้าไหนก็ไม่ดีต่อใจเท่าหน้าเธอ ช่วงนี้ช่วงร้อนด้วยช่วงนี้ร้อนบ่อยมากเลย ร้อนแบบถ่ายละครโหเหงื่อท่วม ถ้าได้เห็นหน้าเธอก็คงกระชุ่มกระชวยขึ้นมา
แม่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 เรียกได้ว่าแต่ละแคปชั่นจากเหล่าซุปตาร์เนี่ยทั้งฮาทั้งมันทั้งสนุก และเอาไปสู้กับองศาของแสงแดดข้างนอก ที่มันร้อนระอุได้เลยนะคะเนี่ยสำหรับหน้าร้อนต้องยกให้ไทย แต่น่ารักกว่าใครเนี่ยก็ต้องยกให้เธอละละสิพัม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 เพราะตอนนี้เดียเนี่ยเบื่อแล้วค่ะความร้อนนี้เออสิ่งที่อยากจะได้นั่นก็คือ ความรักจากความรักแม่แม่แม่ถือว่าขอแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า
เออ
เออเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่
พี่จ๋าเห็นบอกมีแคปชั่นเด็ดๆมาฝากนี่
ใช่พี่ก็มีเหมือนกัน
อ่ะมีอะไรครับ
พี่เอาเป็นแบบแดดร้อนต้องคู่กับแดด
ทำไมอ่ะ
<laughs> เออเจอแดดมันร้อนเจอเราอ้อนเธอจะรัก
เอ้ย ไม่เอาอันเมื่อกี้สิที่คิดกันเมื่อกี้เนี่ย
เอาของปอดีกว่า
อ่ะของผมของผมบ้างนะครับผมคุณผู้ชมของผมก็คือช่วงนี้อากาศร้อนมีแต่คนบ่นว่าร้อน
ค่ะ
ไม่เห็นมีคนมาบ่นว่ารักบ้างเลย
โอ๊ยทำไมตอน
จะอ้วกอ่ะ
ตอนเขาอยู่ไม่พูดอ่ะ
ใคร
แพทอ่ะ
เอ้าทำไมพูดกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
แพทณปภา
ไม่ก็เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกัน
เธอส่งไปหาแพทเหรอ ตอนนี้แพทเขาโสดแล้วนะ
รู้เขาบอกเองเขาบอก
เขามาบอกปอเลยเหรอ
เพราะวันก่อนเขาอยู่ในการเขาบอกทุกคนว่าโสด
เอ้แต่แล้วเขาบอกแล้วเขาโทรบอกปอส่วนตัวปะ
ก็สามสี่เดือนที่แล้วเขาบอกว่าโสดเหมือนกัน
<laughs>
ไปไปดูคลิปเด็ดกันดีกว่าครับผม
ค่ะแหมเปลี่ยนเรื่องเชียร์
ช่วงนี้มิสแกรนด์มาแรงมากนะครับผม
ค่ะ
ชุดประจำชาติของแต่ละจังหวัดใช่ไหม
เออ
เด็ดมากแต่ว่ามีคนหนึ่งเขาทำชุดประจำจังหวัดขึ้นมาเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ
อ่า
แกรนด์ตาก ชุด พนิดาเทวี อิสตรีต้านภัยโควิด พนิดาสาขาคำ สาวงามผู้เป็นตัวแทนจังหวัดตาก ผู้มีความกล้าและศรัทธาอันเต็มเปี่ยมในใจ ชุดที่เธอสวม
เอาสิ
โอ้ยจังหวัดตากไม่ใช่ตากผ้า
มิสแกรนด์ตากชุด
เออตากชุดตากผ้านะฮะ
เนี่ย ฉันชอบทรงผมของมิสแกรนด์มากเลยเธอ
อ่าผมชอบฉากเขา
มี <laughs> ฉากเขาที่มีรถอะเหรอ
เออเหมือนหมู่บ้านนี้น่าจะจอดรถกันเกะกะเหมือนกันนะ
แล้ว แล้วอยากถามว่า ตากตากผ้ากลางคืนอะ แล้วผ้ามันจะแห้งไหม
เออเขาก็ทำคอนเทนต์ไงก็
เออ
ถ่ายกลางวันมันร้อนช่วงนี้อากาศร้อนเห็นไหม
อ๋อโอ้ยปอ
ปวดหัวไม่ใช่ปวดหัวกับคลิปนะกับผมนี่แหละ
ใช่ปอรู้สึกว่าปอปอของขาด นะถ้าของขาดเดี๋ยวพี่เติมให้
เติมยังไง
พี่จะเติมด้วยตัวของพี่เอง
เผ็ดมันส์บันเทิง